รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับทีมงานรถไฟฟ้าออนทัวร์อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมที่มีชื่อว่าเป็นโครงการสานสัมพันธ์ด้วยกิจกรรมทำดีปลูกป่าชายเลนขณะนี้เวลา แปดโมงสิบนาทีเราจะไปลงทะเบียนที่ โต๊ะของเจ้าหน้าที่ก่อนที่เราจะเดินทางออกไปซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจกอุปกรณ์เพื่อที่จะใช้ทำกิจกรรมในวันนี้กัน ขณะนี้เวลา แปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเราเป็นกิจกรรมขององค์กรครับเราจะเดินทางไป เป็นโครงการ สานสัมพันธ์ด้วยกิจกรรมกิจกรรมทำความดีปลูกป่าชายเลนนะครับซึ่งสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลารถออกแล้วนะครับ ตามกำหนดการนี้คาดว่ารถจะวิ่งได้น่าจะแค่ราวๆชั่วโมงน่าจะถึง
สวัสดีครับอาตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ตากอากาศบางปูแล้วนะครับ ทีมงานรถไฟฟ้านะครับ พร้อมที่จะไปปลูกป่ากันแล้วนะผมกิจกรรมดีๆครับ โครงการสามครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
ขณะนี้ สิบโมงสามสิบห้านาทีนะครับเรามาถึงศูนย์ศึกษาธรรมชาติของ กองทัพบกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปพบเจ้าหน้าที่ก่อนซึ่งเราจะต้องเดินเข้าไปด้านในตัวผมเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในเดี๋ยวพาไปดูกัน ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมง เป๊ะๆพอดีครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เราฟังคำแนะนำก่อนจากพี่เจ้าหน้าที่แล้ว เราก็จะ ลงไปปลูกแล้ว แต่ว่าก่อนก่อนที่จะลงไปเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนกางเกงก่อน เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเลอะเทอะสกปรก ตอนนี้เราก็เปลี่ยน เครื่องอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะลงไปในโคลน เราจะมีถุงเท้า ด้วยเพื่อ น่าจะช่วยเซฟจากพวก อะไรมาเกี่ยวขาได้ได้ในดีในระดับหนึ่ง หลังจากนี้เราพร้อมแล้ว เราจะไปปลูกป่ากัน ทางไหนเอ่ย
วันนี้นะคะเรามาแนะนำเครื่องแต่งกายกันนะคะ ในการปลูกป่าชายเลนเราจะมีถุงเท้าดูสีสันสิ <laughs> สุดยอดนะเสื้อยืดปกติก็ได้ แล้วก็ถุงกันน้ำด้วยก็ดีนะคะ เพราะอาจจะจมน้ำได้โทรศัพท์นะคะ
แดดแรงครับวันนี้กิจกรรมวันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง ตอนมารู้สึกว่าถนนเหมือนจะเปียก แต่ว่าตอนนี้แดดออกไปละ ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าพื้นที่ ของเป็นพื้นที่ของเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่โครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนของกองทัพบกนะครับ ทางนี้ก็คือทางเข้าที่เราจะเข้าไป เป็นไงบ้างครับวันนี้พี่แชมป์บรรยากาศดีไหมครับ
บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับวันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยร้อนมากแล้วช่วงนี้คือมันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยครับผมบรรยากาศก็โอเคอ่าเป็นมันเป็นป่าโกงกางธรรมชาตินะครับฝั่งอ่าวไทยมันดูแบบชุ่มชื้นตอนนี้ก็คือบริเวณนี้ก็คือ สถานที่ที่เราจะไป ทำการปลูกป่ากันนะครับผม โดยสภาพโดยรวมเนี่ยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับผมแล้วก็ดูนะครับมีปลาตีนมี ต้นไม้โกงกางเยอะมากนะครับ ก็วันนี้เป็นไงครับกุ้ง
โอเคนะบรรยากาศดี
บรรยากาศ ครับ
ฝนตกมาทำให้ชุ่มชื้นขึ้นหน่อยใช้ได้ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดที่เราจะต้องลงไปแล้วนะครับโดยการลงของเราเนี่ยเราจะต้องเดินลงไปตรงนั้นมันจะมีบันไดจะมีบันไดให้เราลงไป
อ๋อได้ครับได้ครับ
แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ถือว่า สุดลูกหูลูกตามากเลยครับ
ครับ แล้วกลับ
เราสามารถมองทะลุไปเห็นทะเล
ยี่สิบหกไปยาวเลยเหรอครับ
แบบกว้างไกลมาก
อ๋อ
สเต็ปเราเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปในโคลนข้างล่าง ใส่รองเท้าไม่ได้ครับ เกิดขาดแน่นอน มันแกรกเลยเมื่อกี้ แล้วเราก็จะมาสัมผัสกับบรรยากาศโคลน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะต้องปลูกนะครับ โดยเราจะอิงจากเสาเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เขาทำให้ ส่วนจะปลูกยังไง เดี๋ยวให้พี่แชมป์สาธิตให้ดูว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง
สำหรับการปลูกต้นโกงกางนะครับผมเรามาดูวิธีปลูกกันได้แล้วครับเดี๋ยวเราสาธิตดูนะครับ ไม้ เราใช้เท้านะครับฉีกถุงพลาสติกออกนะครับแล้วก็ถุงเสียบไว้ที่ไม้นำต้นโกงกางครับปักลงไปเลยนะครับแล้วมีเชือกผูกไว้ที่หลักนะครับเสร็จแล้วครับ
พื้นที่ ตรงส่วนที่เราจะปลูกได้เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่เขาจะกั้น เป็นเอเรียนี้ไว้นะครับ เนื้อที่น่าจะราวๆสองไร่มั้งดูละคาดว่า เราจะสามารถปลูกตรงนี้ได้ ดูจากรอบๆรั้วก็มีนกบรรยากาศมีนกมาเกาะ บรรยากาศใช้ได้ครับแต่เสียไปหน่อยคือแดดเริ่มร้อนละ
ครับสำหรับการปลูกป่านี้เราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราต้องไปล้างมือแล้วก็ล้างขากันโอ้โหเละมากโคลนมันดูดเยอะครับ
ขนาดไหน
โอ้ยพี่อาร์ตดูดำบวบเลยอ่ะ
แต่ก็สุดยอดมากเลยค่ะ
หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราใช้เวลาทั้งหมด ของขั้นตอนในการปลูก ราวๆยี่สิบหรือสามสิบนาทีครับ ก็หลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากมันค่อนข้างมากนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนแนวไว้กันกันคลื่นได้ ซึ่งช่วยได้เยอะเลย หลังจากเสร็จ การปลูก เราต้องกลับไปที่ ที่ที่รับประทานอาหารก่อน แล้วเราดูเดี๋ยวเราดูว่ากิจกรรมช่วงบ่ายเราจะมีอะไร ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไป ที่ที่เราเดินเข้ามาแล้วตอนแรก กำลังคิดอยู่ว่าจะไปอาบน้ำก่อนหรือเปล่า <laughs> มันช่างเลอะเสียเหลือเกิน
ไม่ทราบว่าวันนี้กุ้งเอาเสื้อผ้ามากี่ตัวครับ
โอ้เยอะเยอะครับเสื้อผ้าเยอะเต็มเป๋าเลย
<laughs> ดูเดี๋ยวไม่คิดว่ามันแบบมันก็จะเลอะนิดๆหน่อยๆครับผมก็ตามสภาพอะครับ
เต็มเป๋าเลย อ่า ตอนนี้เราก็เดินออกมาจากป่าแล้ว เรากำลังจะไปเข้าไปข้างในนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้สะพานอะไรสักอย่างนี่แหละ เราจะไปรับประทานอาหารข้างในครับ การเดินทางของเรามีสองช้อยให้เลือกไฮโซหน่อยเราจะนั่งฟรีด แต่ถ้าเราไปช้าเราก็นู่นเลยดีกว่าครับ Made in Thailand ตุ๊กๆ โอเค ปากซอยครับ
ปากซอยเงี้ยเงี้ย
เฮ้ยข้างหน้าดีกว่า
ข้างล่างได้มา
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงห้องที่จะเป็นเสบียงของเราแล้วครับ หิวมาทั้งวันละ
เสบียง
ห้องเสบียง ห้องนี้แล้วกัน หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ
เอา
เอ่อเราก็เดินออกมาที่เขาเรียกระเบียงหรือเปล่าตรงนี้
ระเบียงครับ
รู้สึกว่าเอ่อเห็นเขาบอกว่าตอนเย็นถ้าเรารออยู่ก็จะมีนก
มีนกนางนวล
แล้วก็มีหลาย ๆ คนก็ชอบมาถ่ายรูปกันที่นี่ บรรยากาศเหมือนจะดีนะตอนนี้แต่มันร้อนแดด
แดดจะจ้าไปหน่อย
<laughs> แดดมาก เป็นไงบ้างครับน้องมาเกะวันนี้มาปลูกป่า
สนุกค่ะ
เป็นไงครับคุณตั้มโอเคไหมครับวันนี้
โอ้ดีงามครับ
อ่าดีงามพระรามพี่แชมป์เป็นไงครับ
สนุกมากครับคุ้มอิ่มด้วยครับอาหารอร่อย confirm ครับ
ยอด นี่ก็จบกิจกรรมของเราแล้วครับ รอบนี้
รู้สึกภูมิใจค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินกลับ แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่ใช่ไหมครับจะไปไหน
อ่าทริปหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกทีกับทีมงานรถไฟฟ้าออนทัวร์
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ใช่แล้วครับ
มีอะไรดีๆให้ดูแล้วก็ให้ชม
บาย
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปขึ้นรถกลับแล้วครับเดี๋ยวเขาโชเฟอร์จะหนีแล้วต้องรีบไปแล้วเขาตาม